ยามนี้ก็มีแต่กรีดยางอย่างเดียวทางน้องเอสเพิ่นก็ได้พี่น้องเนาะ อ่าทางพ่อก็เฮ็ดเวียกบ่ได้บ่เลยจังใด
บางเทื่อเราก็เฮ็ดบางเทื่อเราก็อยู่เรา
โอ้
ยังบ่ดีในกระโตลา
อ่ะพี่น้องเนาะจักสิเฮ็ดว่าจังใดแหละอ่าเว้าพื้นให้เนาะพี่น้องบ่บ่แม่นว่าแซงเพิ่นดอกถ้ามันหยุดก็บ่มีกิน
โดย
ถ้าไปนี่ก็เจ็บจักสิว่าจังใดเนาะ
โดย
อ่า ถ้าว่าหยุดนี่ก็บ่มีกินก็โอ้ยบ่รอดอีกชีวิตก็บ่มี ถ้าว่าไปหลายอีกก็เจ็บโอ้ย บ่มีเงินบ่มีคำ อ่ะน้องพี่น้องหลังจากอ่าเขาไปเยี่ยมไปยามทางครอบครัวน้องวิเพิ่นน้องพี่น้องบัดนี้ก็สิเขาไป อ่าเยี่ยมยามทางครอบครัวน้องเอสหรือว่าพ่อน้องเอสเพิ่นน้องพี่น้องเนาะ อ่ะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อน้องพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ไกลหรืออยู่ไกลบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวน้อยเชียงรายคือเก่าคือเดิมน้องพี่น้องเนาะนี่แหละก็เข้ามาฮอดจอดถึงพี่น้องเนาะครอบครัวทางน้องเอสเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ มื้อนี้ก็มีอ่าทางอาจารย์ลาวเฮาพี่น้องเนาะเพิ่นก็มาส่งข่าวดีก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นส่งข่าวดีหยังก็มีแต่สิเข้าไปสอบไปถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นมาจังใดอ่าครอบครัวเพิ่นดำรงชีวิตจังใดปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องเนาะไปซะพี่น้องบ่ว่าระยะห่างเดียวเฮาเข้าไปหาทางอ่าครอบครัวน้องเอ็ดกันเลยพี่น้องเนาะไป น้องพี่น้องบรรยากาศช่วง อ่าบ่าวน้อยบ่ได้ขึ้นมาก็เป็นเดือนแล้วพี่น้องเนาะก็เปลี่ยนแปลงไปหลายพอสมควรพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นเครื่องปลูกของฝังต้นไม้ต้นตอก ผู้พี่น้องเนาะเข่าท่านนี่ก็จนว่าเกิดงอกเกิดอันนั้นบ่ <laughs> โอ้ เข่าสงสัยเข่าเหี่ยพี่น้องเนาะอ่าปลูกฟืนพี่น้องเนาะเราก็หามา เออตัวผู้ทางน้องเอ็ดเราก็นั่งโอ้เสือทางน้องน้อยเพิ่นใหญ่แล้วพี่น้องเนาะเอาสบายดีสบายดีน้องเอ็ด
สวัสดี
โอ้พี่น้องเอ้ยเป็นเดือนแล้วเนาะบ่ได้พบหน้า
โดย
<laughs> เป็นจังได๋คุมื้อนี่อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ฮะ
โดย
เอ่อเฮ็ดหยังคุมื้อนี่
คิดยาก
กรีดยางบ่อ๋อโดยๆเอาน้องแก๊สไปใช้ซะ
โดย ไป ลก หญ้าให้
ลูกหญ้าให้
โดย
ไปกับไผ
เอาแห้งในบ้าน
โอ้อยู่บ้านใดอยู่บ้านนี้หรือบ้านเมียเพิ่น
บ้านนี้
โอ้ไปเอาแฮงเพิ่นเนาะจะเอาลูกบ่
โดย บ่ไปคิดยาง
โอ้ไปกรีดยางมามาจากมุง
โดย มาเก้าโมง
ไปไปแต่จากมุงก็
หกโมง
หกโมงมาเก้าโมงโอ้กรีดยามนี้บ่เอาพ้นบ่ตกห่ำบ่
โดย โดย ฝนตกก็เชียงเอาฝนตกก็เสียบ่ได้ยาง
โอ้ แสดงว่าเสี่ยงเอาเนาะกรีดยางนี่เออบัดยามแลงบัดบ่ออกบ่หรือว่าใดๆ
โดย ออกคือกันแต่มันบ่ได้หลาย
บัดยาม ออกอยู่ อืมออกบ่หลายบ่คือยามนี้เนาะ
โดย
โอ้แม่นแล้วแม่นแล้ว เออกับกรีดยามนี้น้ำมันหลายเนาะน้ำฝนเด้มันดูดขึ้นมามันผสมกับเนื้อยางพี่น้องเอ้ยก็ได้เป็นยางออกมา
โดย กกยางมันเย็นเด้
อืมยางมันเย็น คำเย็นแล้วออกบ่หรือว่าใด
โดย ยามเดือนห้ามันบ่ค่อยออกแล้ว
มันร้อนเนาะมันไปเลี้ยงใบเบิดเออแม่นแหละยางบ่ออกโอ้แม่นๆๆแม่นแหละ
โดย โดย
เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็เคยไปกรีดยางแต่ละจักปีแล้วเจ้ากรีดยางมานี่
หลายปีแล้ว
อืมฮอดบ่ห้าปี
ยังบ่ฮอด
อ๋อ อ่าเป็นจังได๋ฝนตกฝนห่ำเฮือนบ่ได้หัวดีบ่
หัว
เอ้าหัวนะ
<laughs> ได้
<laughs> หัวได้ใช่น่ะ
ห้องมองนอน
อยู่บ่อนนอนเลย
เลย
ว้าวสิหัวอยู่นอกก็บ่เนาะ
บ่บ่ได้หัว
มาหัวอยู่บ่อนนอก
เลย
อะไรมาหัวอยู่ในอ่าตัวเฮ็ดได้ได้บัดนี้เอาหยังติดไว้
เอากระตุกเอาแหวนใส่
ฮะกระตุกนิบหรือว่าจูดใส่หยอดใส่หรือว่าจังได๋
ว่าเอากระตุกใหญ่ซำนี้ยัดใส่
ขึ้นไปห้อยใช่ฮะ
โดยเวลามันเต็มก็ทอกทิ้ง
หยัด <laughs> เฮ็ดสูตรนั้นเลยบ่
ได้
เออคือว่าแล้วเนาะมันบ่จักแนวเฮ็ดเสียลงตารางอันเอาคู่โต่งบ่อย่ามันเกะกะอยู่ลุ่มเนาะ
โดย
ขึ้นไปฮอดอยู่เทิงเออแบบซี้ก็ได้อยู่ แต่ว่าสิเอาอันแนวติดบ่ได้บ่มันรั่วบ่อนใดล่ะบ่อนตอกบ่
โอ้แบบบนตอกบนไม้เลย
เอ
บนไม้แบบจัง
อมันติดบ่ได้เนาะ
โดย
คันแม่นมันรั่วได้สังกะสีเราจอดแป๊บบ่นี้ได้แต่ว่าอันนี้บ่ได้พี่น้องเอ้ยแม่นแหละแม่นแหละหาแบบคันสิแก้ก็ต้องได้รื้อได้รื้อออกเลยเปลี่ยนใหม่เลยตอกใหม่เลยก็ว่าสิแก้ไขก็ได้ประมาณนี้บ่หรือว่ามีอ่ามีคนมีอันไอเดียแบบใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อเฮือนมันอ่ามันรั่วไปเลย
โดย
<laughs> ตอกบ่อนนั้นอันนั้นบ่อนรั่วบ่อนสังกะสีหรือว่า
ช่องห้องเลยห้องนี้ก็หัว
เอ้า แม่นนะ
โดย
เออหัวบ่สองเลยเนาะนี่
ตัวนี้แบบทางประตูนะมันไม่ได้เชียงกลางตัวนี้ว่าเชียงกลางมองนอนเลย
อืมโอเคโอเคอันนี้ได้ซะบ่เป็นหยังบ่
โดย
บ่เป็นหยังตัวนี้เนาะตอนแรกบ่ได้เนาะน้องแกนมาเนาะ
โดย
อืมจะได้กินข้าวกินน้ำกันแล้วบ่
กินแล้ว
โอ้ฮะไก่ลงมาจากกระตาบ่นะ
โดยมัน
เอามันผักไข่หั่นบ่นะ
บ่มันอยากไข่
โอ้อยากไข่แล้วเขากระตาหั่น
โดย
<laughs> ผักแท้เนาะโอ้เป็นจะได้มันแม่นได้ปลูกได้นั่นอยู่บ่ปีนี้
โดยปรุงหมดแล้ว
เออ ปลูกแล้วแหละ
ยาวหมดแล้ว
โอ้ยามบ่ได้แสดงว่าแล้วแล้วเนาะ
โดย
เออแสดงว่าไปไปแห้งเพิ่นช่วงนี้เนาะ
โดย
ตอนนั้นขอแห้งเพิ่นเนาะตอนนั้นเนาะ
โดยเอาแห้งไปลก
เออ อ้าว
เข่าอีกหญ้าเข่า
หึปลูกข้าวนำบ่
โดย
โอ้น้ำเนาะ
โดยแต่หญ้ามันปรุงท่วมเข่าแล้ว
น้ำเอา เออปลูกหลายบ่ปลูกประมาณส่ำใด
โอ้ยเครื่องเป่าในเป่าน้อยอ่ะ
ครึ่งเปาน้อย
โดย
โอ้ก็สมมุติปลูกครึ่งเปาน้อยเนี่ยสมมุติว่ามันงามนี่ได้จักสอบแต่ละปี
ประมาณสิบห้าชอบ
โอ้ครึ่งเปาหั้นเด้โอ้
เป่าน้อยเป่าเขาใช้ทานนั่นแหละ
อืมครึ่งส่ำนั้นแต่ได้สิบปลายสอบ
โดย โดยครับมันงาม
โอ้ดีแล้วซะคันมันงามถ้ามันบ่งามได้จักสอบซะ
บ่ฮู้คือกัน
โอ้แสดงว่ามันงามกว่าปีบ่
บางก็งามบางเทื่อก็บ่ได้งาม
สิบห้าสอบเนาะ
โดย
อ๋อ สิบห้าสอบนี่กุ้มบ่ปีนี้
บ่กุม
บ่กุ้ม คือว่าแหล้วเนาะบ่กุ้มบ่กุ้ม
นะ
เพราะว่าเฮ็ดเวียกหนักกินข้าวหลายพี่น้องมันเมื่อย
ได้
กินข้าว
ก็ใช้คิดยางเอาซื้อข้าวเป่าเอานะ
อืม แม่นซื้อข้าวเปล่าแล้วก็ซื้อของกินพร้อมเนาะ
โดยเฮ็ดเฮ็ดให้แน่แบบเพื่อแบบมันสิบ่อดยากนะ
อาแม่นๆๆ
ก็เฮ็ดสวนมันก็เลยว่าได้ก้นมันก็ซื้อข้าวอีก
อืม โอเคปลูกข้าวเอ้าในนี่ก็ปลูกบ่ <laughs>
บ่ข้าวอันนั้น หยังก็
ข้าวผัดบ่
โดยผัด
ข้าวขี้แกบผัดแล้วมันเหี่ยในนี้นำเนาะ
โดย
ข้าวเราผัดแล้วมันเหี่ยนำโอ้
ข้าวปลูกนั่นแหละผัดอ่า
ข้าวปลูกผัด
นะ
อ๋อผัดแล้วมันก็เหี่ยมานำบ่ได้ปลูกอยู่นี่แหละเกี่ยวอยู่นี่แหละเพราะว่างัวควายบ่กิน <laughs> แบ้มันก็กินบ่ข้าวนี่ อืม
จักบ่
<laughs> ปลูกกันเนาะ
นะ
อา โอ้ แปลนไปหลายเติบเนาะช่วงขึ้นมาตอนน่ะนูนเบิดแล้วนำอันนี้ <laughs> นูนเป็นภูพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ย่างก็ย้านผลิก ย้านบัดยามฝนนี่ผลิกพลาดป๊าตอนนั้นเป็นภูแฮงเลยเหยียบไปทางใดก็ย้านพี่น้องเอ้ย
ตอนบ่าวน้อยกำกำลังขึ้นมาใหม่
แม่น
ตอนมือทำบิด
อา <laughs> เป็นภูเบิดเลยแถวนี้มาแปลนเบิดแต่ว่าหญ้าก็เขียวไผสิปลูกมะอึอันนี้ฮะ มะอึบ่หรือมักน้ำอะนะ
อื้อ
มะอึเนาะ
โดย
พี่น้องฝั่งไทยเอิ้นผักทองเนาะพี่น้องตะกี้บ่น้อยก็งงแม่นหยังผักทอง <laughs> บ่แม่นมะอึ <laughs> โอ้ คักขนาดพวกหมากมี่ก็พอหมากมี่หยังน่ะคือหน่วยใหญ่แท้
มันยังบ่ชุกอ่า
โอ้ บ่สุกเขียวคักอีหลีนี่
นะ
ต้นน้อยๆก็เป็นเนาะอันนี้พู้
ตอนอาจารย์เราเข้ามามื้อนั้นนั่นฉุกบอกให้อาจารย์เราเอาเรา
เอ อ
บ่เอา
หมากมี่หยังน่ะหนังหรือผายน่ะ
มันนี่นั่ง
หนังนะ
เลย
โอ้แซ่บเดะสมมี่หนัง
หวานเลย
อ๋อ
พอดีอาจารย์ลาวเมื่อนี่มันก็เลยชุกเลย
โอ้แม่นบ่
โดยหน่วยผู้ใหญ่นั่น
ไปไส
นั่นเด้
สมมุติว่าสมมุติว่ามื้อนี้มันสิสุกเลยบ่
เด้อ
อ้าวแม่น
นี่ก็มันอยากชุกแล้วเด้
อ้าวมันคือเขียวซะ
อ้าวมันเคี้ยวมามามีแบบมาแบบ มามีเวียดนะนะ
เออ บ่เคยกินว่ะบักมี่อันนี้แต่เก่าบักมี่มันต้องเหลืองๆหน่อยหนึ่ง
ตอนนั้นเรื่องแล้วนะ
โอ้ อันนี้บักมี่อัน ป๊าใหญ่ไวอีหลีช่วงขึ้นมาช่วงน่ะ คือว่าจักเดือนวะเดือนหนึ่งสองเดือนนั่นแหละ
ตัวผู้มันใหญ่น่ะเขากินแล้วผู้มันอยู่
โอ้
นั่นน่ะ
ตอนนั้นพากันกินเมี่ยงน้อยๆซะโปมือหนึ่ง
โดย
มาบัดนี้ <laughs> ป๊อ กลัวคนพี่น้องเอ้ยบัดมันใหญ่มา
นั่นมะม่วงก็ดกล่ะ
อ๋อต้นน้อยๆก็เป็น มะม่วงมาแต่ไสคือเป็นไวแท้ฮะ
ซื้อเอา
มะม่วงหยัง อ๋อมะม่วงตอนบ่
โดย
เออมะม่วงส้มมะม่วงหวานมะม่วงมันน่ะนะ
ตอนนั้นเอากาเวียดเขาปะแล้วเขากินก็ พอเอาเมื่อปลูกก็
เออ
เลยเป็นมาก
อ๋อ ปลูกไว้หมากไม้นี่ก็ได้บัดยามลูกหลานก็มากินเนาะ
โดย
หมากลำไยก็โอ้ดกพอสมควร
แห่งดกอีกปีนี้
อ๋อปีนี้ดกกว่าเก่าบ่
โดย
โอ้ ต้นใดก็เป็นหมากลำไยนี่ต้นน้อยต้นใหญ่ก็เป็นว่าซั่นซะ <laughs> โพดโพ <coughs> เกินครัว
ได้ขายพุ่นได้มาลำไย
ฮะ อันนี้ฮะ
โดย
โอ้ได้ค่ะ
ได้ขายมากมันได้
ดีๆๆตัวนี้แหละที่ว่ามันเฮ็ดให้อ่าพอได้ซื้อกินซื้ออยู่ มีปลูกหมากไม้นำหมากที่ว่าบ่มีในบ้าน
โดย
ที่ว่าคนซื้อ อ่า กลางคืนบ่ได้หาอยู่หากินบ่บ่ได้มากันกบกันเขียดบ่
บ่ค่อยมีกบเขียดโดย
บ่ค่อยมีนะ เอออึ่งอ่างก็บ่มีแล้วแถวนี้เนาะ
บ่มีเลย
<laughs>
เขียดนาก็ยังบ่ค่อยมีเลย
เออ คำแถวทงเพียงเขตใต้หรือว่าเขตทงเพียงน่ะมีเดะ
โดย
มีหลายเขตใต้เขตเหนือแต่ว่าทางนี้บ่มีเนาะ
โดย
สร้างเป็นแท้ อืม <coughs> กล้วยก็ปลูกบ่ปีนี้
บ่ปลูกแต่มัน
แต่มันเนาะ
สองส่วน
อืมปลูกมันสองสวน
โดย
ไม้ไผ่จะออกอยู่บ่ ไม้ไผ่
จักบ่ฮู้
ไม้ไผ่
ของบารุมโบนะ
โอ้บ่แม่นของเจ้าเนาะ
โดย
เออดินเจ้าอยู่ในนี้เนาะเขตนี้
โดย
ไปหันไปหัน อืม ก็บ่กว้างปานใดเนาะดินก็เนาะคันว่ากว้างก็พอได้ปลูกหลายๆอย่างปลูกผัก
โดย
ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยดินก็ได้ <coughs> เป็นใดลูกเต้าอยู่ดีมีแรงอยู่บ่
โดย
ลูกเจ้า อืมตอนนี้เพิ่นยังนอนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นนอนพักผ่อน เพิ่นยังนอนเว้นอยู่ทางน้องอุ้มบุญเพิ่น อ้าวแพมเพิร์สนี่ตากเอาบ่ซักเอาบ่
บ่แบบ เราเหี่ยวก็ตากให้แห้ง
ตากมาให้ใส่ใหม่เอ้า
โดย
คือว่าจั่งซั้นน่ะ โอ้บ่ได้ซักบ่
บ่
เฮ้ยมันสิบ่แสบบ่
บ่เคยใช้แล้ว
ตากให้มันแห้งแล้วมาใส่ใหม่
โดย
ป๊าก็เรียกว่าถิ้ม
ที่ว่าสิซื้อไหมบ่มีเงินก็
คือบ่ โอ้โอ้ๆๆ
เนี่ย แบบคิดยางยางยังบ่ค่อยออกคันยางออกก็พอได้ซื้อเพิ่นเพิ่น
อ๋อ
ยังบ่ได้บ่ทันเก็บเลยยางยังบ่ค่อยมี
เออ อ๋อเราก็สิเคยเห็นนี่แหล้ว ตาก ตากแพมเพิร์สเหี่ยวเต็มแล้วพี่น้อง <laughs> แล้วไปตากแห้งเอามาใส่ใหม่ว่าซั่นเอาเลยแนวนี้ก็มีนะอันนี้ มันบ่แสบบ่ หรือว่าจั่งใด
จัก บ่บ่บ่เคยเห็นแบบเราให้นะเวลาใช้เราก็นอนเฉย
อ้ายระวัง มันแสบเดะเป็นคันเป็นผื่นเดะ ย้านเดะ ใส่ผ้าอ้อมเอาบ่หรือว่าจั่งใด ใส่ส้งก็อย่ามันซักผ้าโหซักส้งเอา เที่ยวซัก
ใส่ ใส่ช่วงก็ เปียกหมดผ้าห่มละเวลาเราถ่ายนอนกลางคืนน่ะ
อืม อืมจักสิว่าจั่งใดพี่น้องเนาะ <laughs> บ่เคยเห็นอันสูตรนี้ <laughs> น้องเอสใส่สูตรใหม่พี่น้อง
<laughs>
<laughs> ใส่สูตรตาก เอาเอาแต่ว่ามันมันเป็นผื่นเป็นแค่มันคันหยังไดก็บ่เฮ็ดเด้อ
โดย
อ่าถ้าว่าบ่มีปัญหาก็บ่เป็นหยังถ้าว่ามีปัญหานี่ก็พากันถิ่มซะอืมบ่เฮ็ดงานก็อย่าเที่ยวซักเอาดุซักเอาอย่ามันเกิดแพ้ทางน้องน้อยเพิ่นเด้อ
โดย
โอเคโอเคอ่ะยามนี้ก็มีแต่กรีดยางอย่างเดียวทางน้องเอสเพิ่นก็ได้พี่น้องเนาะอ่าทางพ่อก็เฮ็ดเวียกบ่ได้บ่เลยจั่งใด
บางเทื่อเราก็เฮ็ดบางเทื่อเราก็อยู่แล้ว
อ๋อ
ยังบ่ดีในกระโตลา
อ่ะพี่น้องเนาะจักสิเฮ็ดว่าจั่งใดแหละอ่าเว้าพื้นให้เนาะพี่น้องบ่บ่แม่นว่าแซงเพิ่นดอกถ้ามันหยุดก็บ่มีกิน
โดย
ถ้าไปนี่ก็เจ็บจักสิว่าจั่งใดเนาะอ่า
โดย
ถ้าว่าหยุดนี่ก็บ่มีกินก็โอ้ยบ่รอดอีกชีวิตก็บ่มี ถ้าว่าไปหลายอีกก็เจ็บโอ้ย บ่มีเงินบ่มีคำไปโรงหมอ อยู่ก็บ่ได้ไปหลายก็บ่ได้อีกอ่าจักสิว่าจั่งใดเป็นไงเพราะว่าทางน้องเอ็ดก็มีครอบครัวแล้วเนาะ
โดย
แล้วก็นี่แหละพี่น้องนะ ก็แบกภาระหลายก็ คือว่าแหละพี่น้องเนาะเข้าใจทางครอบครัวเพิ่นอยู่ถ้าบ่หาก็บ่มีกิน อืมโอ้ไก่พี่น้องเอ้ยเนาะไข่ <laughs> ไก่เพิ่นนี่
ขึ้นอยู่เฮือน
คือไปไข่อยู่เรือนบ่
โดย
ห่วย <laughs> คักแท้
อันเด้
อืม เรือนครัวนี่บ่ได้รั่วเนาะ
โดย
<coughs> นึ่งข้าวลงน้ำก็อยู่เรือนครัวบ่แต่ละมื้อน่ะ
บ่ยังเฮ็ดกินกับพ่อ
โอ้ไปเฮ็ดกินอยู่พุ่น
โดย
โอ้อยู่นี่เป็นได้มันควันแรงบ่
บ่แต่แบบน้องยังบ่เอาเมียก็ อยู่นำแม่ก่อน
โอ้ เนาะยังบ่เอาเมียแสดงว่ายังทันได้แต่งได้ยังบ่
บ่น้องชายนั่นเรายังบ่ทันเอาเมียน่ะก็อยู่น้องนี่อยู่นำแม่เลี้ยงแม่
เอ
แบบ
อน้องชาย
เราเอาเมียน้องก็ อยู่เฮือนต่าง
อืม แต่เจ้าเจ้านี่ก็บ่ได้ออกเรือนต่างบ่ตอนนี้นะ
ยัง
ยังเนาะอ่าๆอยู่นำกันก่อนไปก็ได้
ว่าสิอยู่เฮือนต่างยันบ่มีไผเฮ็ดช่วยพ่อแม่
แม่นหลายอย่างกระทบ
โดยแบบ
เพราะว่า
มันก็ยากอีกเวลาสิไปเฮ็ดเวียกบ่มีไผเอาน้องอุ้มบุญ
อืมแม่นๆอยู่นำกันก่อนช่วงนี้เนาะ
โดยถ้าแบบ อันนั้นน้องชายเอาเมียก็เลยได้อยู่ต่างหากก็เลยให้แม่เอาน้องอุ้มบุญ เวลาได้ข้าวได้น้ำก็แบ่งให้ลาว
อยู่นำกันนี่แหละน้องเอ้ยอยู่นำกันดีที่สุดเพราะว่าน้อง
โดย
อ่าพ่อแม่เจ้าก็บ่แข็งแรงแล้วนะ
โดย
ถ้าสิปะสิถิ้มเพิ่นก็บ่ได้เดะ
นั่นแหละในใจก็
น้องเอ้ย
ให้ลาวเอาแต่น้องอุ้มบุญ
อืม ดีที่สุดเจ้าก็ไปหาเงินมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเด้อ
โดย
อ่าพากันหาทั้งลูกทั้งเมียเอ่อทั้งน้องทั้งลูกทั้งเมียหั้นแหละ
โดย
อ่าไปหาสามคนเจ้า มีหยังก็สู่กันกิน อย่างอย่างบ่ได้ก็ได้ข้าวได้น้ำมาสู่กันกินนั่นแหละมื้อหนึ่งมีแจ่วมีพริกมีเกลือก็จ้ำกันไปก่อน อ่าถ้าว่าฮอดยาม รับจ้างก็รับจ้าง
โดย
อ่าประมาณนี้แหละ ถ้าว่าสามพอดีถ้าว่าพอดีจั่งว่าว่ากันใหม่เนาะ
โดย
ให้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกนำถ้าว่าเพิ่นดี ถ้าว่าเพิ่นบ่ไหวแรงก็พักผ่อนก่อนประมาณนี้ อืม หมักถั่วดินมีบ่อยู่พี่บ่ได้ปลูกบ่หมักถั่วดิน
บ่
อืมเคยปลูกอยู่บ่ซะในดินเจ้าน่ะ
เคยปลูกอยู่เดี๋ยวนี้
เออ อ๋อปลูกอยู่เนาะ
เลย
พอได้คั่วได้ต้ม
เลย
ทางอ้ายมักคั่ว
<laughs>
<laughs> คั่วเป็นในเด้เออบ่แม่น
เลย
คั่วเป็นกาบ
ต้มนี่แซ่บ
ต้มบ่
มันมัน
แล้วแต่ผู้มัก คือว่าแหละ แล้วแต่ผู้มัก กินของกับข้าวไว้อ้ายนี่ <laughs> ว่าหยังบ่ได้กินลิ้นธรรมดาเด้เออ มันก็บกบ่มันกินกับกินหลายก็บ่ดีวินหัว <laughs> มันเด้ ฝนตกคุมื้อบ่
อยู่พี่นะ
แม่นๆ
บ่ค่อยบางเทื่อก็มันตกบางเทื่อก็บ่ได้ตก
อืม
มันตกก็บ่ได้แห้งแบบตกแบบ
อืมแห้งได้อยู่ทางลุ่มบ้านอ้าย
โดย
แห้งแห้งโคตรแห้งเลยคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละ ทางนี้เฮ็ดบ่ออกบ่เฮ็ดปวกเฮ็ดละโงก
ยัง
ยังบ่โอ้อยู่บ้านอ้ายออกแล้ว
เดือนเดือนแปดพุ่นแล้วมันสิออกมานะ
ป๊าดโธ่
<laughs>
ทางนี้ออกตั้งแต่ทิศหลังพู้น
โดย
เออออกแต่โดนเลย
อยู่บ้านมาอยู่บ้านอยู่เหนือน่ะมันผู้ออกออกแล้ว
อ๋อชื่อว่าเขตบ้านเจ้านี่ยังบ่ออกเนาะ
โดย
แต่ว่าเขตใกล้เคียงนี่ออกเบิดแล้ว บ่ได้เป็นป่าเป็นตึบเป็นหนาออกไป
แต่หน่อไม้ออกแล้วอยู่พี่แต่บ่ค่อยหลายหน่อไม้กกนั่น
อืม อืมหน่อไม้ซุมเจ้าหาแต่ละเทื่อบ่
โดย
เออจักหน่อไม้หยังชื่อมัน
ยามเดือน สิบสองโอ้ยแห้งหลายเป็นกระสอบก็มี หน่อไม้ไร่นะ
<laughs> เออหน่อไม้ไร่เนาะ
โดย
โอ้หน่อไม้ไร่นี่แกงแซ่บเดะ
ต้มก็แซ่บ
เออต้มก็แซ่บกินแจ่วกับแจ่วมะนาวแจ่วกะปิแล้วแต่ผู้มักคักๆๆพี่น้องเนาะอ้าวคือได้ยินข่าวว่าทางอาจารย์แจ้งข่าวดีบ่มื้อนี้แจ้งข่าวหยังมื้อนี้ได้หยังนำอาจารย์
โดย ซื้อข้าวแล้วก็
โอ้หยังอีก
ฝากเงินห้าแสน
โอ้อ้าว
ซื้อเครื่องให้น้องอุ้มบุญ
โอ้มีเครื่องน้องอุ้มบุญข้าวสารหนึ่งกระสอบ
โดย
เงินห้าแสนเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวจั่วเนื้อแล้วก็ยื้อชีวิตไปหลายมื้อเดี๋ยวได้เดือนหนึ่งพุ่นเดะสอบหนึ่งเฉพาะ
โดย
อันน่ะหรือว่าได้อยู่บ่กระสอบหนึ่งเดือนหนึ่ง
บ่ฮอดซ้ำ
บ่ฮอดนะ เออคือว่าหลายๆคนเนาะ มีน้องนำบ่
น้องผู้ดีผู้หนึ่งไปเฮ็ดเวียกล่ะ
น้องก็อยู่ อืม
เฮ็ดเวียกอยู่อุดมชัย
อ๋อ เออข้าวสอบหนึ่งเนาะ
โดย
กินจักคนนี่เบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคนน้อยโอ้ยคนน้อยนี่บ่ได้กินข้าวเนาะลืมสี่คน สี่คนพี่น้องเนาะกินข้าวสอบหนึ่ง
โดย ห้าคน
ห้าสิบโลฮะหาไป
น้องชายผู้ล่านะ
โอ้ยังอยู่เนาะลืมอ้ายก็ลืมน้องชายหล้าแม่นแหละแม่นแหละ โอ้ห้าคนห้าคนพี่น้องเอ้ย อืมเป็นจั่งใดกินน้ำยังกินน้ำคือเก่าอยู่บ่หรือว่าไปซื้อ
กินน้ำ
น้ำคือเก่า
<laughs> โดย
<laughs> คือว่าแหละเอ้าจำเป็นไปก่อนเนาะ ถ้ามีเงินมีคำซะก่อน ซื้อน้ำอนามัยกิน น้องอุบุญก็กินน้ำเนาะกินน้ำบาดาลคือกันแหล้วนี่เห็นบ่ ถ้ามีเงินอยากให้เพิ่นซื้อกินน่ะนะมาให้เพิ่นกิน เอามาแพ็คหนึ่งซื้อมาแพ็คหนึ่งตุกใหญ่นะนำหัวเสือเพิ่นกินบ่หลายดอกแพ็คหนึ่งก็เป็นเดือนพู้นแหละกล้วยบ่จัก
โดย เป็นปีขึ้น
เป็นปีบ่จัก
โดย
เอาจังซั่นเด้อบ่ให้เพิ่นกินน้ำอันอันนั้นก็อย่า
โดย โดย
ข้อยย้านแบบว่ามันเป็นนิ่วเป็นหยังหั้นนะ
โดย
ย้านอันลูกเจ้าเป็นนิ่วเด้ แต่ผู้ใหญ่ก็ยังเป็นนิ่ว
โดย
ผู้น้อยผู้หลาย มีแต่ซื้อมาซะน้ำหัวเสือแพ็คหนึ่งอ่าสี่สิบห้าพันกีบ
โดย
ไปเป็นปีพู้นแหละ
โดย
มีแต่คอยให้ตานมแล้วก็ดูดกินเด้อ
โดย
ประมาณนั้นแหละบ่ให้เพิ่นกินก็ยาน้ำบาดาลนี่ ย้านย้านย้าน เด็กน้อยเพิ่นกินน้ำบ่หลายซ้ำบ่คือผู้ใหญ่เด้ มันทั่งออกสิขี้กะลุย ประมาณนั้นแหละ มื้อนี้ก็คือทางน้องเอสเพิ่นได้ข่าวดีทางอาจารย์พี่น้องเนาะได้ อ่าเงินห้าแสนเข้า อ่าห้าสิบโลหรือกระสอบหนึ่งหั้นแหละพี่น้องเงินแล้วก็ ยังอีกชุดเนาะ
โดย
ชุดน้องอุ้มบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าไปได้แพมเพิร์สยังอยู่บ่
หมดแหละ
เบิดแล้วบ่เออเท่าใด
เอาเงินที่อาจารย์ลาวเอาให้ละซื้อ
เออ ไปซื้อเด้อมื้อแลงเด้อแล้วก็น้ำแพ็คหนึ่งพออ่าส่ำนั้นแหละ
โดย โดย
ก็ ก็ซื้อส่ำที่เรามีหั้นแหละ
โดย
อ่าซื้อเกินตัวก็มันก็เป็นไปบ่ได้ ก็สิ่งเล็กๆน้อยๆนี่ก็สำคัญแรงเดะน้ำแพ็คหนึ่งนี่เพราะว่าน้องเพิ่นอันตรายหลาย
โดย
กินน้ำมันบาดาลหลายส่ำนี้ก็ซื้อได้อยู่ ก็แพมเพิร์ส แพมเพิร์สนี่ซบเท่าใดอยู่พี่
สี่สิบห้า
อืมคล้ายๆกันนั่นแหละก็สิส่ำกันแหละแถวบ้านก็ได้ มันมีจักชิ้นก็ ใช้เบอร์หยัง
เบอร์เอส
เบอร์ เอส บ่โอ้เบอร์
โดย
เอส นี่หลายชิ้นอยู่จะมีจักชิ้นก็ จื้อบ่จักชิ้น
สิบเก้า
สิบเก้าชิ้นเนาะ
โดย
อ๋อ มือ ใส่ใส่
ใช้แต่กลางคืน
ใส่ตอนกลางคืนโอเคโอเค
โดย
กลางคืนอันหนึ่งโอ้ก็ได้หลายมื้อเติบสิบเก้ามื้อเนาะ
โดย
สุด อ่าสิ้นละมื้อสิ้นละมื้อสิบเก้า โอ้ เดือนหนึ่งก็ สองสุดสองศพเนาะ
โดย
เดือนหนึ่งสองศพเดือนปลายโอ้ยได้อยู่ดอกส่ำนี้ก็ได้ ถ้าว่าเพิ่นคันก็บ่ใส่ให้เพิ่นอืม โอเคโอเค <coughs> ไปได้กินข้าวกินน้ำเที่ยงแล้วบ่ยัง
กินแล้ว
ยัง อืมเฮ็ดกินยังมื้อนี้
<laughs> กินแจ่ว
<laughs> กินแจ่วเนาะ
โดย
ถ้าน้องอุ้มบุญฮะ
ไป ไปควงแห่ก็บ่ถูกชำวันแห่โดย
บ่ถูกชะ น้ำหลายบ่หรือน้ำน้อย
น้ำลาย
น้ำหลายโพด
โดย
ห้วยห้องเซ
น้ำเช
โอ้น้ำเซพอแล้วจ้ะ มันมีแต่มองอย่างเดียวแหล้วหมอน่ะ
โดย
แต่ว่าห้วยห้องเนี่ยว่ามันน้อย
โดย
ข้างแฮว แต่แบบนั้นมันต้องมองอย่างเดียวมีอยู่บ่มอง
บ่มี
บ่มีมองเนาะ
มีแต่แห่แห่ก็หมดขาดแล้ว
แหแหขาดหลุดไปแล้ว อ่ะอย่ามันหาตัวใดหาได้ก็หาไปหาบ่ได้ก็ ปะ พี่น้องตัดภาพมาบาดนี้โอ้คนน้อยตื่นแล้วสบายดีสบายดี <laughs> อ๋อพี่น้องเอ้ยหลังจากทางบ่น้อยลงไปเดือนหนึ่งตุ้ยเลยเนาะอ้วนคักอีหลีเหรอผู้เราดีใจโอ้สบายดีสบายดี
ได้
<laughs> ว้าแขนเป็นหมัดเป็นหมัดเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ
เมื่อเมื่อกี้นี่บ่าว้ลาวอันนั้นให้เชื่อนั่นเราบายเลย
โอ ฮะ <laughs> ระบาย
เราไปเลย
โอ้ใส่เสื้อแจ็คแปปโฮบ่นี่แม่นบ่หรือบ่แม่น
จักบ่ฮู้
แจ็คแปปโฮ
อ่า ฮะ
เออเอากินนมกินนมกินนม กินนมลูกกินนม นี่จะอยากนมมากินนมเลย อ๋อพี่น้องเนาะ อ่าแม่เพิ่นบ่อยู่มื้อนี้แม่เพิ่นไปเฮ็ดเวียก
ได้
อ่าเอานมผงให้กินเนาะ นม
นมแต่บ่เสียงซื่อน่ะ
โอ้จักจักมื้อจักเดือนละ
บ่ฮู้
จะส่งอันจักบ่วงอะไร
ช่อง
เอาบ่วงครึ่งก็ได้ ประหยัดนำแหน่ <laughs> แล้วมันก็เข้มเกินแล้วย้านลำไส้เพิ่นอักเสบคือเก่า เข้มเกินก็บ่ดีเดะ ส่งสีจางๆหน่อยจักหน่อยก็ได้ <laughs> เอ้อเป็นว่าใหญ่แฮงอีหลีมาบ่เนี่ยพู้เฮ็ดอุ้ยลุยอยู่ อ๋อ
ไวเลยไง
ไวใหญ่
ได้
เพราะว่าช่วงนั้นยังน้อยๆจ้อยๆอยู่มาบ่ได้ป๋ออ้วนเลยพี่น้องเอ้ย
ได้
ใหญ่ขึ้นมาเจ้าสิฮึกบ่จัก กลัวพ่อกลัวแม่เลยบัดนี้สงสัยสิได้แต่แม่เนาะอวบๆเนาะ
ได้
แม่ทั้งแม่เฒ่าเจ้าก็แบบคนอวบๆหั้นน่ะ เขาว่าหุ่นแบบนี้ละแม่นแล้วแหละ อวบๆ <laughs> ได้แนวแม่แท้ๆเบิ่งนี่นะ เออ กลางคืนไปได้ๆอยู่อยู่เราก็อยู่อยู่บ่เราบ่ได้ให้บ่
เราบ่ได้ให้
เออ เอ้า
เราแบบนอนก็ชัดแจ้ง
คือว่าแหละเนาะตอนมาตอนนั้นก็เงียบโพดว่าเงียบ
เวลาเราให้แหละเรา เหี่ยวนั่นแหละเวลาเราบ่ได้ใช้แพมเพิร์สนะ
มันแสบ
โดย
แสบแข้งแสบขาแสบ
อันเวลาเราใช้แพมเพิร์สเราก็นอนชัดแจ้ง
อา บ่ว่าไผแหละคือตอนเราให้ตอนนั้นก็เห็นบ่ลำไส้อักเสบมีแต่ยามเจ็บยามอันนั้นยามร้อนยามหนาว
ได้
ไห้ แต่ว่าบ่มีหยังต้องบ่ซุนก็เราบ่ให้เนาะ
ได้
เออเอาเลี้ยงง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> น้องอุ้มบุญเพิ่น จักเดือนแล้วนี่ฮะ
บางเทื่อก็ฮอดแล้วเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนบ่
เราเกิดอันนั้นเดือนสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสองตอนนี้ก็เดือนเดือนเดือนห้า หกเจ็ดเจ็ดเดือน
ได้
หกเจ็ดเดือนนี่แหละ อืม <laughs> เห็นหุ่งแล้วนี่เนาะ
ได้
เด็กน้อยบางคนเห็นแต่สามสี่เดือนพู้นเดะ อันนี้เห็นหุ่งแล้ว <laughs> จะจะจะ เอ้ย เจ็บบ่กินนม ใหญ่ไวเด้อ อืมหาเงินช่วยพ่อ <laughs> หากรีดยาง หรือว่าเป็นซูเปอร์ขับรถขนยางบ่หรือว่าจั่งใดก็ว่ากันไป หรือว่าสิเป็นหยังก็ว่ากันไปอีก <laughs> อยากเป็นหยังก็แล้วแต่ใจเพิ่นมัก อ่า อ่ะน้องพี่น้องก็ให้ทางน้องอุ้มบุญเพิ่นกินนมก่อนพี่น้องเนาะทางบ่น้อยก็สิเข้าไปหาทางพ่อเพิ่นเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในก็สิมาเยี่ยมมายามทางน้องเอ็ดหรือว่าหยังเนาะ
โดย
โดยโดยอ่ะสบายดีน้องเอ็ดเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีสบายดีให้น้องอุ้มบุญเพิ่นกินนมก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้เอ้ายิ้มบ่นี่
เนี่ยเราหัวมัน
โว้ หุ่มยิ้มหัวใส่พ่อ
น่ะ
เอ๊ะ
ว่า
มามา
เออ
ไปกันเด้อ
สวัสดีอ่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดี บาย
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย
<laughs> โอ้ยก็มุกอยู่พี่น้องเนาะตอนนี้เบิ่งกล้อง โอ้ตามมุนขนาด ไปกันเด้อบ๊ายบาย